อยู่ในวันเกิดด้วย 16 คนเจ๊แต๋วอยู่ด้วยก็เลยกลับมาถึงทหารตำรวจก็เลยมาล้อมปิดอันนี้ 14 วันห้ามออกห้ามเข้าเสร็จแล้ว
ต้องอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
ใช่ต้องอยู่ในหอพักโรงแรมเนี่ย 14 วันนะก็เกิดอาการนู่นอาการนี้แล้วเนี่ยเขาหนีมาจากเมืองทิพย์
อื
ใช่ป่ะเมือง
ม
เจ้านางอ่ะดีมา
ทิพย์ หนีมากับ
มาจากเบื้องบนใช่ไหมคะ
มาจากเมืองทิพย์ค่ะไม่ค่ะ
มาจากเบื้องบน ไม่อยาก
มาจากเมืองทิพย์อย่างเดียวค่ะ
เมืองทิพย์ไม่ใช่เบื้องบน
ไม่ใช่เมืองบนค่ะ
เมืองทิพย์จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
เบื้องบนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นี่บอกเขาไปออกไปไหมออกไป
ต้องบอกว่าออกไปสัตว์นั่นแหละ
เดี๋ยว เนี่ยรุ่นพ่อมึงแล้ว นี่เพิ่งมาเจอเขาอะอายุแค่37 ปี
นะ
เพิ่งรู้
37 ปีนะ
นี่เมื่อกี้นั่งคุยกับลุงลงตอนยังไม่ได้แต่งหน้าคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงแล้วสวัสดีคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงสวัสดีพี่ลงเหรอ
คือมาสวัสดี
คุยกับกูครึ่งชั่วโมง
คุยพี่ลงครึ่งชั่วโมงเพิ่งมารู้ตอนจะสวัสดี ก็เพราะเขาสวยขึ้นไงเราก็ติดตามเขามานานแล้วแต่ว่าตัวจริงเขาปังมากไง